หมอผีลุงหลินได้ขยายบ้านไม้ทรงไทยสองชั้นของแก ให้กลายเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เพื่อรองรับผู้คนจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนเหล่านี้มาจากทุกทิศทุกทาง มาเพื่อขอให้ลุงหลินรักษาโรค ทำนายดวง เลือกวันขึ้นบ้านใหม่ ลงเสาเอก ทำบุญงานแต่ง งานศพอะไรพวกนี้ มีคนทุกชนชั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวนา พ่อค้าแม่ค้า คนทำงานโรงงาน ชาวเมือง ข้าราชการ แม้กระทั่งอาจารย์มหาวิทยาลัย หมอพยาบาลก็มีนะ ในสมุดเซ็นชื่อหนาปึกของแก ก็มีชื่อหมอใหญ่ๆ จากโรงพยาบาลดังๆหลายคน รวมถึงข้าราชการผู้ใหญ่ผู้ดีอีกเพียบ คนที่อยู่ใกล้ๆก็ไปมาหาสู่กันบ่อยๆ ส่วนคนที่อยู่ไกลๆ ก็จะไปพักกับญาติๆที่บ้านแก โดยรวมแล้ว บ้านพักแบบอพาร์ตเมนต์ของแก ก็เลยดูเหมือนโรงแรมเล็กๆ ส่วนตัวลุงหลินเองก็เหมือนพระโพธิสัตว์ ที่คอยช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์ ลุงหลินไม่เพียงแต่สามารถใช้มนต์ดำรักษาโรคแปลกๆ ที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่รักษาไม่ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถสื่อสารกับวิญญาณในโลกวิญญาณได้อีกด้วย การเชิญเทพเชิญผีของแก มักจะเกิดผลลัพธ์หรือปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อ ทำให้ผู้คนประหลาดใจและชื่นชมไม่หยุด วันนี้มีพยาบาลสาวคนหนึ่งกับสามีที่เป็นครูหนุ่ม พาลูกสาวมาหาลุงหลิน บอกว่าลูกสาวโดนวิญญาณตนหนึ่งตามติดอยู่ อยากจะให้ลุงหลินทำพิธีจัดการให้ ที่จริงแล้วคู่สามีภรรยาที่เป็นครูกับพยาบาลคู่นี้ ถ้าไม่สุดวิสัยจนถึงขั้นหมดหนทาง ก็คงไม่เชื่อเรื่องพวกที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ เรื่องเหลือเชื่อหรือเรื่องลี้ลับพวกนี้ง่ายๆหรอกครับ เมื่อลุงหลินเข้าใจความตั้งใจของทั้งคู่แล้ว ก็ทำพิธีบางอย่าง เรียกว่าการตรวจสอบโลกวิญญาณ แล้วก็บอกว่ามีวิญญาณผู้หญิงสาวตนหนึ่งหลงรักเด็กสาวคนนี้ อยากจะเอาเด็กคนนี้ไปเป็นลูกบุญธรรม วิญญาณผู้หญิงคนนี้เป็นวิญญาณเร่ร่อนครับ อะไรคือวิญญาณเร่ร่อนคะ ทำไมเธอถึงมารักลูกสาวของเราล่ะคะ ภรรยาถามด้วยความงุนงง วิญญาณเร่ร่อนเป็นคำสันสกฤตของอินเดีย หมายถึงวิญญาณที่ร่อนเร่อยู่ในโลกวิญญาณ ที่ตายไปทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลาตาย ลุงหลินอธิบาย ผีมีหลายประเภทนะ มีทั้งผีดี ผีร้าย ผีปกติ ผีไม่ดี ผีเฮี้ยน ผีป่า ผีชั้นสูง ผีชั้นต่ำ ผีขี้แกล้ง ผีสร้างปัญหา ผีซุกซน ผีโลภไม่รู้จักพอ ผีขี้อิจฉา ผีไร้คุณธรรม ผีนักพนัน ผีขี้เหล้า ผีเสน่หา ผีอาฆาตแค้น ผีเร่ร่อน ผีรัก ผีพ่อม่ายแม่ม่าย หรือผีที่อ้างว้างอับจน นอกจากนี้ยังมีวิญญาณที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิด ที่ยังไม่ได้รับผลกรรมต่างๆอีกมากมาย อธิบายไม่หมดหรอกครับ สมัยก่อนที่บ้านเมืองสงบสุข คนกับผีก็แยกจากกัน คนก็คือคน ผีก็คือผี แต่สมัยนี้ที่บ้านเมืองไม่สงบสุข คนกับผีก็ปะปนกันไปหมด สรุปแล้ว วิญญาณรักที่หลงรักลูกสาวของคุณคนนี้ จิตใจก็ถือว่าเป็นคนดี ที่จริงแล้ว เธอร่อนเร่ไม่มีที่อยู่ วันนั้นเธอไปหลบอยู่ในรังปลวกแห่งหนึ่ง เด็กๆไปเล่นที่กองปลวก ก็เลยถูกเธอเห็นเข้า ก็เลยมาตามเล่นด้วยทุกวัน ตอนนี้ก็สิบสองวันแล้ว ลุงหลินอธิบายกึ่งตลกตึงแซว ซึ่งก็ทำให้คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวคู่นี้ทั้งเครียดและตกใจ ตามที่ลุงหลินบอก เมื่อสิบวันก่อน เด็กๆไปเที่ยวสวนเงาะของยายที่ชนบท เคยไปเล่นที่รังปลวกใหญ่แห่งหนึ่ง ยายก็เตือนเด็กๆแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้ แต่เด็กๆก็ไม่เข้าใจ พอเพอกลับมาก็ซึมซึมเซาๆ เอาแต่พูดจาไม่รู้เรื่อง การกระทำทุกอย่างก็ผิดธรรมชาติของเด็กๆ บางครั้งก็ทำเรื่องที่น่าตกใจเช่น ปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าหรือบนต้นมะม่วง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่คิดจะผูกคอตาย หรือกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ทำให้ทุกคนในบ้านหวาดผวาไปหมด หมอตรวจแล้วก็ไม่พบอาการผิดปกติอะไร ไปวัดหลายแห่งให้พระทำพิธีรดน้ำมนต์ก็ไม่หาย ตอนนี้พอได้ยินลุงหลินพูดแบบนี้ ถ้าวิญญาณรักตนนี้จะเอาลูกสาวไปเป็นลูกบุญธรรมจริงๆ จะทำยังไงดี สองสามีภรรยาก็พากันกอดลูกสาวแน่นขึ้นโดยไม่นัดหมายกัน เหมือนกลัวผีร้ายจะมาพาลูกสาวไป ทำให้คนอื่นๆที่มาปรึกษาที่นั่งอยู่ด้วย ก็พลอยเครียดตามไปด้วย และแสดงความเห็นอกเห็นใจ บรรยากาศในห้องก็เลยดูหม่นหมองและหดหู่ไปชั่วขณะหนึ่ง ไม่มีทางกำจัดผีร้ายตนนี้ไปได้เลยเหรอคะ ผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่มาให้ลุงหลินเลือกวันลงเสาเอกถามขึ้น จู่ๆก็มาจับลูกสาวคนอื่นไปแบบไม่มีเหตุผล ผีตนนี้ก็ใจร้ายเกินไปแล้วนะคะ ลุงหลินบอกว่า วิธีนั้นมีนะ แต่ผีตนนี้กำจัดไม่ได้ และผีตนนี้ก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรขนาดนั้นหรอกนะ สามารถพูดคุยกันได้ด้วย พอได้ยินลุงหลินบอกว่ามีวิธีพูดคุยกับผีได้ สองสามีภรรยาหนุ่มสาวก็คุกเข่าลงไปทั้งคู่ น้ำตาไหลอาบแก้ม ก้มกราบลุงหลินซ้ำแล้วซ้ำเล่า น่าสงสารหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่รักลูกมากขนาดนี้ ผีตนนี้กับเด็กมีบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ต้องมาสะสางกรรมในชาตินี้ ไม่อย่างนั้นเด็กอายุแค่หกขวบ จะไปพูดว่าอยากจะอยู่ที่นั่นมากที่หน้าจอมปลวกได้ยังไงล่ะ นี่ก็เรียกว่ากรรมเก่า ลุงหลินกล่าว จากนั้นก็จุดธูปเทียนท่องคาถา เชิญผีมาเจรจาต่อรอง ทุกคนในห้องก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที โดยเฉพาะพ่อแม่หนุ่มสาวที่กอดลูกสาวไว้แน่นขึ้น ทุกคนรู้สึกว่าอากาศในห้องมันเบาบางลงไปหน่อย ได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน ลมจากพัดลมก็รู้สึกเย็นเยือกเป็นพิเศษ ผิวหนังก็ขนลุกโดยไม่รู้ตัว สักพัก ผีก็มาสิงอยู่ในร่างของผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้นที่เมื่อกี้พูดว่าจะกำจัดผี พอคนกับผีได้สื่อสารกัน ก็เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดที่ไม่น่าเชื่อขึ้นมา หลังจากการเจรจาต่อรอง พ่อแม่ก็ขอร้องและต่อรองกับวิญญาณเร่ร่อน สุดท้ายวิญญาณก็ใจอ่อน ยอมตกลงว่าจะไม่เอาเด็กสาวคนนี้ไป แต่มีข้อแม้ว่าให้ซื้อตุ๊กตาฝรั่งที่สวยงามน่ารักเหมือนเด็กคนนี้ ไปวางไว้ที่รังปลวก และบริจาคเงินพิมพ์หนังสือธรรมะ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้เธอ เพื่อที่วันหน้าเมื่อกรรมหมดลง จะได้มีเสบียงในการเวียนว่ายตายเกิดใหม่ จะได้ไม่ต้องตกนรกหมกไหมในอบายภูมิสามวิญญาณยังบอกชื่อของเธอให้รู้ด้วยพ่อแม่ก็รับปากทุกอย่าง พยักหน้าหงึกๆเหมือนตำข้าวสาร แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ต้องการ จบลงด้วยดี วิญญาณบอกว่าจะไปแล้ว ก่อนจากไปก็พูดว่าผู้หญิงคนนี้ที่เธอยืมร่างมา ช่างไม่มีมารยาทเลย เมื่อกี้ยังพูดว่าจะกำจัดผีอยู่ สมควรจะถูกลงโทษอย่างหนัก พูดเสร็จตาก็เหลือกเบิกโพง แขนทั้งสองข้างเหยียดตรง แล้วก็วิ่งตรงไปที่พงหญ้ารกที่มีหนามแหลมคมอยู่หน้าบ้าน จากนั้นวิญญาณก็จากไป ทิ้งร่างของผู้หญิงคนนั้นให้ล้มลงในกองหนาม ทุกคนตกใจวิ่งกรูกันออกมาช่วยกันหามผู้หญิงคนนั้นออกมาอย่างอลหมัน เลือดไหลอาบตัวจากน้ำที่ทิ่มแทง ละครชีวิตระหว่างคนกับผีก็จบลงด้วยความสุขและความเศร้าในที่สุด เรื่องผีที่เล่ามานี้ เป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของวิญญาณ และความน่ากลัวของกฎแห่งกรรมหนี้สิน นอกจากบำเพ็ญศีลภาวนาสร้างบุญสร้างกุศล และชดใช้กรรม ถึงจะสามารถแก้ไขกรรมเก่าที่สะสมมาหลายภพหลายชาติได้ การถามเทพถามผี สู้ถามใจตัวเองดีกว่า เทพและพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วว่า อยากจะแก้ไขกรรมเก่าที่เคยทำไว้ ต้องอาศัยบุญกุศลที่เจ้าสร้าง ถึงจะสามารถลบล้างได้